โอ้ พี่น้องมาครับผม โอ้ สุดยอดเลยครับผม ปาโถ มื้อนี้เมนูหอยมื้อเนี่ย เป็นหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ต้ม ราดน้ำปลาแดกแซ่บๆ ป้าแล้วต้มหอย ต้มหอย ต้มหอย ฝั่งซ้ายฝั่งเขียวๆนี่นะฮะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะพี่น้องนะสังเกตเบิ่งต่อมันนะ งานสังเกตเบิ่งก่อเขานะครับมันสิแปลกๆมันสิบ่คือบ้านคือเมืองเขานะ งานถ้าเป็นข้าวปกติมันจะเป็นอีกแบบนึงนะฮะแต่ว่านี่มีที่เสมอกันเบิดเลยครับผม ฝั่งขวามือในฝั่งซ้ายมือนะฮะก็เป็นข้าวอัน ข้าวพันธุ์สีชมพูบ่เขาเจ้าห้อง เราซื้อพันธุ์มาจากเชียงใหม่มาท่าน โลแรกบาทกับป้า โลแรกบาทเนี่ย
อันนี้โลละ เขาซื้อน้ำปูนแล้วมันหมื่นนึงมันนี่มันซื้อน้ำแม่เขาได้9,000
อ๋อหมื่นละ9,000
ขายพันมันได้นี่
มักตัวแฮครับผม พี่น้องมึงกับผม มันซ่อนอยู่ในเนี่ย สดๆเลยครับผม หน่วยสะสูสะสายอยู่ หอยเชอรี่สีทอง พญาหอย พญาหอยพญาหอย มึง สีทองเน้นๆนะ มักถั่วแห่ก็แซ่บเนาะ หอยเชอรี่ต้มสดๆนะ ว่าพื้นหอยเชอรี่นะ ต้องต้มให้มันสุกๆ หยาบ โอ้ ผมเห็นเนื้อเงี้ยไปแล้วแซ่บ ผมเลยมาต้ม สุดท้ายแล้วมันเป็นดังใจเลยมันหยาบ พอปานนำหนังควายอ่ะ โอ้ คือที่จริงนะฮะผมสิบ่กินหน่วยใหญ่ป่านนี้เด้อพี่น้องนะครับผมเห็นมันเป็นตาแซ่บนะฮะผมก็เลยเอาลองมาต้มมึง สุดท้ายแล้วสู่หน่วยน้อยๆบ่ได้พี่น้องนะ มันหยาบ นะไม่ต้องอย่างมากมายหรอก กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับผมพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจังไหนก็ต้องขอบคุณครับผม นะขอบคุณพี่น้องทุกคนนะที่ติดตามกันที่สนับสนุนกันนะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจแรงเชียร์ขอบคุณทุกการติดตาม พบพ้อกันแบบนี้ซุมื้อซุเว็นนะว่าพี่จ่าจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอย่างแซ่บๆคือเก่านะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ